บอกพ่อกับแม่แล้วบ่ บอกเพิ่นเบิ่งดูเป็นจั่งใด
ยัง
มีหยังมาเนี่ย
นั่นใด
น้องเตี้ย น้องเตี้ย
เรียกไปแล้วบ่
เอาอีหล่ะ ลูก
ว่าบ่ไปแล้วก็บ่ไปแล้วงานในบ้านนี่
ให้หยังบาดนี่ ป้าดุนเอา หาเสือเจ็ดหัวเขา
บ่แม่นพ่อแม่สิให้ไปบ่จะไปก็ยาแล้วของเพิ่นเขาบ่แม่น
เคยจากพ่อจากแม่อยู่บ่นี่เอ้าถามความจริง ป้าเสียขี้มูกน้ำตาเลย เอ้าพูด เช็ดหัวเข่านี่ป้าพิลึกพิโลเลย ไว้ล่ะ เอ้ยเนาะ หั่นน่ะสิให้ฟังอีกเลยหั่นน่ะ ตายโลดบ่
น้องหมวยเด้ว่าหรือบ่
ลูกหล่าข่อยตาย เอา เปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาเปิดภาพขึ้นมาพบเจอกันมื้อนี้ กำลังสิเดินทางเข้ามาหาทางน้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมาถามความรู้สึกทางแม่ทางพ่อเพิ่นก่อนหลังจากที่ว่าเฮาหาการหางานให้แล้วก็ทางน้องเพิ่นสิไปมื้อนี้เนาะว่าความรู้สึกพ่อกับแม่เพิ่นญาติๆเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะเอาก่อนอื่นเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อโดย โอ้พี่น้องเนาะตัดภาพไปทางนั้นก็ป๊าดเตอสมุน เฮ็ดผายิงไม้ยิงตอกพี่น้องเนาะโอ้ มาเบิ่งทางนี้กันก่อน เตอ มีหยังบัดนี้คือหันหน้าหันหลังใส่กันบัดนี้ <laughs> โดยสบายดีเด้อทั้งพ่อทั้งแม่เด้อเด้อ เอ้านั่งจักตอกตักคาง
ตอก
ตอกมัดเข่าบ่
ยาวกับมัดเขา
ไหนละ
ไว้มัดไม่ปอกไม้ปิ้งอย่างนั้นแหละ
นี่
นี่
<laughs> เด้อ จังได๋น้องเตี้ย
มา
บอกพ่อกับแม่แล้วบ่ บอกเพิ่นเบิ่งดูเป็นจั่งใด
ยัง
มีหยังมาเนี่ย
นั่นใด
น้องเตี้ย อีหล่า มีหยัง น้องเตี้ย
เรียกไปแล้วบ่
เอาอีหล่ะ ลูก
ว่าบ่ไปแล้วก็บ่ไปแล้วงานในบ้านนี่
ให้หยังบาดนี่ ป้าดุนเอา หาเสือเจ็ดหัวเขา
บ่แม่นพ่อแม่สิให้ไปบ่จะไปก็ยาแล้วของเพิ่นเขาบ่แม่นคุม
เนาะ เจ้าอยากไปกันหรอก
โอ้ยลูกหลานข่อย
ไปเป็นบ่ลูกไปบ้านเอื้อยคิดฮอดพ่อไปฮอดกกดูนก็ตนรถ
โกน้องเตี้ย
คันแม่ไปน้ำได้หันใด
แล้วแม่ตู้ปีหน้ามาพี่ก่อนก็ได้เนาะเออปีหน้ามาช่วงชายแล้วก็น้ำตาสิออกลูก <laughs> อืม ว่ามาอันนั้นบอกเพิ่นว่าเรื่องการเรื่องงานได้แล้วว่าเพิ่นยังสิไปอยู่บ่ว่าซั่นนะแต่ว่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นเอาไป
จัก จักอยู่ที่ใดบ่ลูก
เอองานหาอยู่นี่แม่อยู่เซโนเป็นงานร้านเวียดร้านขายเครื่องแบบ เกี่ยวกับเครื่องเรือนเป็นพวกบานพับพวกเครื่องเรือนแหละเป็นปูนเป็นอิหยังเป็นเหล็กเป็นลาก็แม่นอยู่หั้นเลยเบิดเลยแต่ว่าเป็นพวกภายนักหั้นมันสิมีพนักงานฝ่ายชายเขาเจ้าบริการต่างหากแต่ว่าเพียงทางน้องๆเพิ่นไปก็คือ
อยู่ เฮ็ดน้ำเวียดบ่ลูก
โดยพอคนเวียดหั้นแต่ว่าบ่แม่นผู้ชายได้ผู้หญิง แล้วก็ คือที่ลูกแนะนำไปก็คือเป็นร้านที่แบบว่าอย่างน้อยก็ลูกก็รู้จักกับเพิ่นหั้นนะและลูกเฮ็ดเรือนแหละเครื่องเรือนเครื่องชานแล้วลูกเอานำร้านเพิ่นเบิดเลยแล้วบัดนี้ก็เคยแบบ ก็พอรู้จักกันนิสัยคร่าวๆหยังหั้นนะ
เนาะ
แล้วบัดนี้พอดีว่าทางน้องๆเพิ่นว่าอยากให้ลูกหางานให้แล้วก็
เออ
คันบ่อนที่บ่รู้จักลูกก็บ่กล้าแนะนำคือกันหั้นนะ
แม่นแหละลูกอันนั้นแล้วว่ามื้อนั้นโทร
เออ
ว่าสิพาเดี๋ยวไป
หาบ่ติด พอแล้วบ่ให้ไป
โอ
อย่าได้ลูกเอ้ยว่ะ
้โทรหาบ่ติด
แนวนั้นไปบ่เป็นแล้วว่ะ
มื้อวานนี้ลูกคิดว่าน้องๆเพิ่นขึ้นไปแล้วบัดนี้ลูกก็ไปท่าอยู่ร้านแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็ถามลูกว่าอ้าวนิสัยว่าน้องๆเขาจะมาเอ้า
อืม อืม
น้องเพิ่นยังบ่ทันได้มาบ่บ่ได้ว่ายังบ่ทันเห็นได้ว่าเออคันซั้นบ่เป็นหยังเดี๋ยวอันน้องได้ขึ้นไปแล้วน้องสิลองถามจากปากน้องเบิ่งเด้อว่าบางทีอาจจะยากเกี่ยวข้าวก็มีว่าซั้นนะ
เออ
เฮ็ดได้น้องเตี้ย <laughs> สิไปได้อยู่บ่ฮือ
ไป
ไปบ่บอกพ่อกับแม่จุบเจือดู
ด้วย
ไปอยู่ดอกมันใกล้แล้วว่ะ
เอออยู่เซโนอยู่ปั๊มปตทเด้พ่อ
เอออยู่บนหันปั๊มปตท
แม่นข้างปั๊มปตทเลยปตทแรกน่ะอยู่เซโนเรานี่
ไปรถมันใกล้อยากมากะมาวะง่าย <coughs> รถบ่อึดเนาะ
<laughs> เคยจากพ่อจากแม่อยู่บ่นี่อ้าวถามความจริง ป๊าดเสียขี้มูกน้ำตาเลย เอ้าพูด <laughs> เฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวพาเดี๋ยวไปเขาคนก็อีหมวยเด้อซอด้วย
ไป
เหนื่อย
ไปแล้วแต่ว่า
ไปชูไปลงได้ที่ไหนแต่ว่า
อืม
เอาชูจะถูกจักบ่
บ่ที่แรกหั้นลูกก็ให้อันข้อมูลมีแต่ว่าเออเพิ่นให้อยู่ใกล้ปั๊มปตทเนาะเป็นร้านขายเครื่องเล็กน้อยหั้นนะแล้วก็เลยเอาเบอร์ให้น้องเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิสอบถามงานเองหั้นนะอย่าว่าแบบความเข้าใจหยังหั้นนะ แล้วบัดนี้ทางน้องเพิ่นโทรไปปรากฏว่าเพิ่นบ่รับเพราะว่าเพิ่นยากเวียก เพราะเพิ่นก็คือว่าหั้นแหละแบบร้านใหญ่หั้นแต่ว่า เจ้าของร้านแบบผู้เดียวหั้นนะผัวก็ไปอั่นกิจการของผัวซี้นะ
เออ
ก็เลยแบบ ผู้เดียวเลา มีแต่ผู้หญิงแล้วก็กับลูกน้อง
ว่าแล้วบ่เนาะลูกมันเพิ่นพากินที่ทางเข้า โอ้ทำบ่ไหว
บ่แต่ว่า อันนี้หันลูกกะ คันสิเว้าว่า จักสิว่าแนวใดเนาะคันสิเว้าว่าดีกะ ลูกก็ยังบ่ทันรู้เพราะว่าลูกก็มีแต่ว่าแบบสัมผัสแบบว่าลูกก็บ่ได้ไปอยู่กับเพิ่นเนาะมีแต่ว่า
โดย
ไปซื้อเครื่องซื้อของนู่นนี่นั่นก็โอ้ลมกันก็เพิ่นก็ธรรมดาหั้นนะเป็นคนที่แบบว่ามักยิ้ม
ไปดอก
แต่ก็ลองสัมผัสเบิ่ง
ย่านแต่แบบว่าคันว่านะมันให้กินนี่ก่อนมันก็ยอมแต่มันได้
โดย
บ่
ลูกก็ไปกินข้าวบาด
บ่ตามที่ลูกไปสัมผัสน่ะแบบของอยู่ของกินก็เวลาแบบเราไปถึกช่วงยามเที่ยงหั้นนะกับข้าวกับน้ำก็
เออ
โอ้ก็คือเรากินหั้นแหละ
อย่าดอกลูก
โดย
พาเราไปกินต่างเฮาเลยเขาเห็นน้ำบ่ได้แล้ว
อืม
กินมีต่างเขา
เออแนวมันได้ว่าเนาะ
บ่ได้ได้ตัวนั้น
ก็คือเอื้อยเว้าหั้นแหละล่ะเอ้ยก็ไปลองเบิ่งอย่างน้อยก็ได้เงินพอจ้างค่ารถแล้วก็
โดย โดย
มันอยู่บ่ได้ก็มา <laughs> เนาะ
เออลองเบิ่ง
เอ้า
โดย
ก่อนเลยก็บ่ได้ติแล้ว
เออ โดยโดยบัดนี้คือทางลาวเนาะ ก็ลำใดลำหนึ่งลาวก็ บ่อยากรับคือกันได้เพราะคือทางเขาเขาก็ย้านคือกันได้ย้านตรงที่ว่าเพราะว่าหยังแบบว่าหนึ่งก็คือย้านไปแหละทางเรานี่มันบ่มีความอดทนและพอสิเป็นงานแล้วแบบนี้มันก็เสียเวลาหั้นนะ
ย่าน มันแม่นนั้นแม่นแนวนั้นแหละลูกเพราะว่าคนย่านยังบ่ถึงงานเพิ่นนี่แหละ
เออ แม่น บัดนี้เขาก็ย้านว่าเออรับไปแล้วก็มาแป๊บเดียวก็ออกไปจั่งซี้นะเขาก็ย้านคือกันแล้วบัดนี้แหละเลาว่าเออก็
นั้น
เลาก็ถามคักแน่ได้คนอยู่ไสเลาว่าจั่งซี้นะลูกก็บอกว่าเออพู้นแหน่ดงเห็นหั้นแต่ว่าอยู่แถวบ้านนอกเราก็บ่ได้อยู่ในเมืองหั้นนะแล้วเลาว่าคันคือว่าเป็นเด็กน้อยบ้านนอกเรานี่ก็เลาอยากได้เพราะอย่างน้อยก็เขามีความขยันอดทนหั้นนะ ก็คือสิไคกว่าในเมือง
นั่นแหละ
คันเด็กในเมืองแล้วเขาเจ้าบ่อยากปานใด
เขาบ่เคยเฮ็ดเวียก
โดย
อยู่คันในเฮือนเองพอแล้วเวียก
อืม
แต่ว่าเวียกของหนักหนาหันหลีหันอยู่บ่ไหวทั้งหมดเลย
โดยและลำใดลำหนึ่งลูกก็
เวียกผู้ชายกับเวียกผู้หญิงหนัก
แม่นโดย ก็บ่กล้าหาให้คือกันหั้นนะลำใดลำหนึ่งก็ส่วนหลายก็เขาเจ้าว่านี่หากก็บ่อยากหาให้เพราะว่ามัน ย้านเป็นหยังมาแล้วก็เออสิมาโทษเราจั่งซี้นะแต่ก็นี่ก็คือแบบ ความสมัครใจแหน่กลับมาก็เนาะเรามาถ่ายคลิปตลอดก็เห็นนิสัยกิริยาท่าทางน้องเพิ่นหั้นนะแล้วก็พอทางพู้นลูกก็พอรู้จักนิสัยเพิ่นดีแหน่หั้นนะ
ก็ดีแล้วลูก
เออ
ว่ามันแม่เจ้าก็รู้จักเขา
โดย
ดีดอก
ก็คือเอื้อยเว้าหั้นแหละก็ไปลองเบิ่งคันอยู่บ่ได้ก็พากันกลับอย่างน้อยมันก็อยู่บ้านเราเนาะมันก็บ่ได้อยู่ฝั่งไทยหั้นนะเราไปเราก็
โดย โดย
บ่ได้เสียค่าบัตรค่าเบอร์หั้นนะ
นั่นแนะเอาไปใกล้ๆเฮานี่ซื่อๆ
<laughs> บ่ได้แท้ก็อดเอาพอได้ค่ารถกลับบ้านก็ยังไคเด้อ
เด้อ <chuckles>
เขาต้องเอ้ยน้องเองก็มีได้อยู่หั่น
อืม
เขาเอื้อเตื้องก็อยู่
โรงแรมสนใจนี่
โอ้โรงแรมสอนไซฮะ
เขาเอื้อยเพิ่นอยู่ในหั่น
โอ้ติดกันเลยอือแฮ่งสำบายแหละมีญาติอยู่
อันนี้ติดกันกัน เอ้ยน้องกันแล้วแหละอยู่ในหั่นก็
เออเพิ่นไปเป็นแม่บ้านบ่อยู่หั้นได้เฮ็ดหยัง
เอ้ยน้องกัน
แม่นละ
โดย
เป็นน้องกันเป็นนั่นเป็นน้องอลีหลอนี่แหละหลานนั่นน่ะ
ย้านเพิ่นหาอันบ่แม่นเพิ่นสิให้เจ้านอนอยู่ในหั้นบ่เพราะว่าเพิ่นว่าอัน บ่อนที่อยู่ที่นอนก็เพิ่นหาให้แถวใกล้ให้เพิ่นว่าก็จะบ่เกินเท่านั้นนะเห็นมีแต่แถวนั้นนะเพราะว่ามีอัน
โดย
อืม
ที่นอนแหน่หั้นนะ
โดย
หั้นเว้าไปเว้ามาแฮ่งพี่น้องเจ้าของแฮ่งอยู่ใกล้บาดนี้
อืม
โดย <chuckles>
คันว่าโรงแรมมันน่ะพี่น้องนั่นแหละอยู่
แม่น ก็ติดกันเลยแหละอันว่าอันนั่นกับอันน่ะปตท.ก็ใกล้ๆกันเลย
หลาน เออ เอาดอก
เก่าแต่เก่าเอ้ยเพิ่นได้เฮือนแล้วอันนี้มันไปพูนแล้วมันง่าย
อืม
อยู่วิลาแต่เก่าก็ร้านในเฮือนนี่นั่นแหละ
โดย
มันหลังมันนะ
โอ้
มันขึ้นวิลาพอดี
โดย
ก็
ข้อยก็ไปหาเขาเรื่อยอยู่แล้วนะ
อืมเพราะว่ามื้อเช้านี้มา น้องมวยบอกว่าโอ๊ยว่าเอื้อยเอ้ยว่า น้องเตี้ยหาคือสิบ่ได้ไปนำเราแล้วล่ะว่ะอ้าว มื้อนั้นคือว่าอันนั้นอยู่ ขาเขียวเข้าอะ
อย่าว่าแล้วบ่ลูกเอ้ย
บ่แล้ว
เอาไปฮอดโรงเรียนว้า
โอ้ยอย่าหา <chuckles>
<laughs> อย่าเด้อน้องเตี้ย
บ่ดอก
อันนี้แหละ เพิ่นก็ ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาผู้เดียวเนาะแล้วบัดนี้เพิ่นก็ย้านแบบว่าเออมาไกลก็ย้านเหงาย้านหยังแบบย้านบ่มีหมู่แล้วย้านแบบว่า
เออ แม่นแล้วลูกโอ้ยผู้เดียวแฮงแล้วแล้ว
เออย้านแบบอยากกลับไวหั้นนะ
อืม
อันนี้แหละเพิ่นว่าคันว่าเพิ่นมีหมู่ก็ให้เพิ่นเอาหมู่มานำเด้อเพราะว่ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรามีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะมันก็ไคอีกแบบหั้นนะ
เออ แม่นแล้ว แล้วต้องมีหมู่เอง
ช่อยเดียว
โดยบัดนี้หมู่ก็เป็นคนใกล้ชิดเนาะญาติพี่น้องตัว
อืม
โดย
เองรุ่นตั้งแต่น้อยจนใหญ่ลิ้นนำกันก็ได้
ก็ต้องเอื้อยเองก็อยู่ในโรงแรมนั่น
โดย
คนเองก็เอาเองก็อยู่ใกล้กัน
บอกพ่อแหน่แม่สิไปมื้อใด
มื้อนี้แหละ <chuckles>
ไปมื้อนี้เหรอ
นี่บ่
อื
อืม
ม
ไปลูกเอ้ยไปพร้อมเอื้อยนั่นแหละ นั่นละเว้าจุเพิ่นแต่ว่าคันอยากไปก็ให้
โดย
ทำหกมาก่อนเราไปพร้อมเพื่อนลูกแต่ว่า
เออนั่นแหละลูกก็ว่า
มันจังรู้จักบ่อนอยู่บ่อนเซาตัว
เออบัดนี้แหละคันคือว่านั่นก็ไปสิได้ขออนุญาตเพิ่นถ่ายคลิปถ่ายหยังแบบ ให้เจ้าเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนาะบ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลูกเต้าก็คือสิไคแหน่หั้นนะเนาะเออ
ก็สิว่าให้ไปนำไปส่งไปหยังลูกเห็นหลานข้อยนั่นพวกอันเขาไปเรียนอยู่สังคูเนาะ
ก็สิได้แบบว่าเห็นอันไปหยัง โดย
โอ้เขาเอาขึ้นรถเขาบ่ให้ลงไหน
อ้าวคือเป็นแนวนั้น
เขาเอาไปเลยแหละ
เขาโตนบ้าน
เขาโตนได้หั่นใด
อ้าว
อยู่ในสวรรค์เฮานี่แหละดีแต่เขาอัดทันคันว่าอัดบ่ทันหั่นบ่ได้มาเลยจักสิตกไสแล้ว
อา ฮะ
ก็ถึกปรับใหม่เด้พวกอันรถ
ติ
เออ
เออว่าแต่ย้านแท้
เป็นย่านแนวนั้นแหละลูก
ได้ไปชวันแล้วได้กินหนอบน นี่เด้ทางเฮาโค้งนี่
หันก็เขาโตนเลยเขาก็ไปใช้
ปีใดหั้นนะ
ปีแล้วปีกายนี่
ตำรวจ
เออ
เพิ่นก็อยู่เสียเงินหลายเติบเด้ผู้แอนรถ
อืม
เขาสองคนเด้
อืม ย้านแต่อย่างเดียวหั้นแหละ
คือ หลานผู้หนึ่งก็
น้องเตี้ยนี่
อยู่เวียง อันนั้นก็มันห้องอยู่ในรถตำรวจอันกองร้อนได้อันเอาช่วยอยู่เวียงหั่นค่ะ
อืม
กับคนในกลุ่มชุมพลนี่
บ่คันเราไปเวียงมันก็ยังไกลอีกแบบเนาะมันยังอันนี้ยังว่าเออ
อืมแม่นแล้ว อืม
ส่ำบ้านเอื้อยนี่
เออแม่นแล้ว
เที่ยวไปเที่ยวมา
คะแนนว่าไปแล้วพังความเพิ่นได้บ่ให้ไปดินทั่วทีปแล้วโลด
<laughs> ขี่รถก็ประมาณ 40กว่ากิโล
โอ้ยไปไป
แม่นหลักๆก็คือเอื้อยเว้าหั้นแหละแบบว่า
อืม
โดย
อันหนึ่งมาเรา
อืม
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ร้านขายเครื่องเนาะ หน้าเราต้อง14ตลอดยิ้มตลอดเออ
เดี๋ยว
โดย
แม่นแล้วเราก็ต้องแล่นหาลูกค้าก่อนบ่ให้ลูกค้าแล่นหาเรา
มันก็ลูกค้าดี อืม
เออ
โดย
แล้วก็โทรศัพท์ก็เล่นก็เป็นเวลาเวลาลูกค้าบ่เข้า
พอจะเห็นลูกค้ามาเขาก็ย่างลัดโลดแหล้ว
มันก็มีอยู่ช่วงเวลาลูกค้าบ่เข้าหั้นนะ
อืม
โดย
เฮาก็บ่ลิ้นโทรศัพท์แล้วขายเครื่อง
เด้อ
ไผสิไป
ขายของ
แต่หากมันก็งานมันจะตำตี้ตำไต้แหน่หน่อยหนึ่งเพราะมันเป็นร้านขายเครื่องและเครื่องมันจะหลายแล้วเราก็ต้องใช้ความจื่อความจำแต่ว่าตัวใดเราบ่เข้าใจเราก็
ลิ้น โดย
ถามเพิ่นพู้นแหละมันก็ใช้เวลาแหน่เนาะพู้น
สอบถามเพิ่น
โดย
แหละเป็น2อาทิตย์เป็นเดือนพู้นแหละเพื่อเราสิคล่องแคล่วกับการกับงานอันที่เราเฮ็ดนะ
เพิ่นก็ห้านใหญ่เครื่องหลายแน่
โดย
เฮ็ดแต่นำโทรศัพท์ก็บ่เป็นล่ะ
โดย
เฮาบ่มีโอกาสเล่นแล้ว
โดยก็ดิ้นก็ช่วงแบบว่าลูกค้าบ่เข้า
มันมีแต่ช่วงว่าง
เออ
โดย
ช่วงมาว่างก็เมาแต่ลินก็บ่เห็นแขกเข้ามาก็เพิ่นให้ก็แม่นความเพิ่นได้
อืม โดย ว่าเงินเดือนหั้นเพิ่นบอกว่าเริ่มต้นหั้น1,200,000
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิเพิ่มให้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ต้องเบิ่งผลงานให้เจ้าเองคือเพิ่นว่าหั้นแหละ
โดย
คันเจ้าดุหมั่นขยันหมั่นเพียรก็ คือเว้าหั้นแหละเพิ่น
ล้านสองบ่นี่ลูก
เอ๊ยบ่แม่น 2 ล้าน
ชงละ
<laughs> น้องเตี้ยจะว่าจั่งหน้างง <laughs> พอโต ถ้าพ่อมาถามขึ้นก็ สิไปล้านสองเลยสิมางงอีกนะป๊าว่าพ่ออยากถอนตัวแล้วน้องเตี้ยกี้นี้ <laughs> เกือบบ่ทันเนาะเตี้ยเกือบตกรถ <laughs> ฮะโก้ยเนาะเดือน2ล้านเด้อพี่น้องเด้อเว้าผิด
โดย
เออ
ต้องขอโทษหลายๆโอ้ยเนาะเว้าหลายก็ เลอไหลเดะเนาะ <laughs> เดือน2ล้าน
เดี๋ยวล้านสองปกรณ์รู้จักตะวันเนาะปกรณ์เห็นเหรอ ลูกเตี้ยไปสองแล้วว่ะ
<laughs> โดยเพิ่นว่าเงินเดือนหั้นเริ่มต้นหั้นเดือน2ล้านแต่ว่าห้องน่ะอยู่นำเพิ่นแล้วก็กินอยู่นำเพิ่นแต่ว่าเลิกเวียกนั้นโตไผโตมัน <laughs> โดย
โดยอันน่ะ อันนั้นก็เรื่องธรรมดา
โดย
ไปเลย
อืม
อืมไปหั้นแหละ
ไปหั้นแหล้ว <laughs> เออ
เบิ่ง บ่ ไปเบิ่งบ่จัก
มั่นใจแล้วบ่นี่เบิ่งน้ำตาเช็ดหัวเข่านี่ป๊าพิลึกพิโล <laughs> ว่าอีหล่ะ เอ้ยเนาะ หั้นน่ะสิให้ฟังอีกเลยหั้นน่ะ ตายโลดบ่
น้องหมวยเด้ว่าหรือบ่
ลูกหลาข้อยตายกอดพ่อกับแม่ได้แหมซั้นสิไปปะเพิ่นแล้ว
น้อยว่าหลานผู้นั้นยังได้หวนออกไป
อืม
เออ
ป่า
เออเพิ่นว่าถามเพิ่นอยู่น้องปลาบ่อยากไปบ่หมู่ไปเบิดแล้ว ยังบ่พาคิดดอกเพิ่นว่ายังเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก่อนเพิ่นว่าทางนั้นยังห่วงข้าวทางนั้น <laughs> ยังห่วงข้าวทางนั้น รอเบิ่งข้าวสุกข้าวหยังก่อน
เออคันขึ้นเฮือนแล้วยันบ่อยู่เลยลูก
อืม
ก่อนบ่ให้ไปก็ยันบ่อยู่แล้วเพราะว่าหมู่ไปหมดเด้บัด
เออเงียบเหงาเลยเนาะ
เออ ผู้นั้นคอยสิห้ามก็ห้ามบ่ไหวเด้
เออ
ของหมู่เขาไปหมดเด้
คันว่าไปก็ไปอยู่กับหมู่ติงก็ใครอยู่เนาะแบบคือน้องตอกน้องเตี้ยไปซี้เออใครอยู่
เออ เออกับเอื้อยเขานี่แหละ กับสติ๊กนี่แหละ
อืม
บ่ว่าคือปรากฏว่าบ่ให้ไปทางไหนอยู่ตัวนี้ก็เป็นไปบ่ได้เด้
โอ๊ยบ่ได้ดอก
คนใหญ่เด้เขาก็ อยากออกจากบ้านจากเฮือนมันว่าแหล้ว
บ่อย่างน้อยก็คือเว้าแหล้วเราก็ไปหาประสบการณ์เนาะสองมาก็คือเราก็
เออเฮาสิอยู่แต่ในบ้านเฮาก็เป็นไปบ่ได้บ่จัก
เราก็ต้อง
หาหยังหาหยังนำหมู่เออ
ยืนด้วยลำแข้งตัวเองอยู่แล้วเนาะ
โดย
เออ
แล้วไปหาเฮ็ด
บัดนี้เราเริ่มใหญ่เริ่มหยังเราก็รู้จักอยากได้อยากมีแล้วบัดนี้
แม่น
หาเห็นเห็ดเห็นช้าง
เออเพิ่นสุดซอยเรือนชานลานแป้นก็ตัวใดมันยังขาดตรงนั้นตรงนี้ก็หาเงินมาเพิ่มใช้เนาะพ่อเนาะ
อืม เออ ไปเปิดหูเปิดตาว่าของฉันซะลูก
เออหาประสบการณ์แล้ว
อืม นั่นเพิ่นบ่ให้ไปทางไหนเด้อตู้โย
น้องปลาบอกว่าโอ้ย้านอย่างหนึ่งว่ะ ย้านไปหนึ่งกับสองว่ะไปพ้อผู้บ่าวเซโนติดคารมผู้บ่าวเซโนแล้วโอ๊ยบ่แฮงได้ซ้ำเราเอาไปหาลูกเขยมาให้พ่อกับแม่แล้วบ่แฮงไอ้น้องเตี้ย <laughs> ว่าหยอกว่าหยอก
บ่ดอก บ่ดอก โดย
<laughs> ถามความจริงน้องเตี้ยนี่เคยไปเฮ็ดงานจากพ่อจากแม่อยู่บ่นี่
นะไปอยู่โรงเห็นได้ตอนน่ะ
บ่เคยจักเทื่อ ป๊าคันดงเห็นนี่ได้ใกล้ๆนี่ได้นี่
ทีแล้ว เห็นได้ทิศหนึ่ง
อยู่มาลิ้นบุญแล้วคร้านกลับแล้วบัด
<laughs>
อันนี้ไปสงกรานต์เด้
อื
ได้ทิศหนึ่งแล้วก็พาเดียวมาเลยป่าหันได้3
ม
มื้อ
อันนั้นให้โหดอันนี้ <laughs> 3มื้อ
โอ้ยผมไปอยู่น้ำเวียดเลยเว้ยนะฮะ
อยู่ผู้เดียวเพิ่นน่ะนะ
อืม
อยู่ผู้เดียวไปอยู่น้ำเวียดมันใช่อีหลีหรอนะ
โอ
ก็บ่ติมันดอก
้ แต่อันนี้เราก็ยังดีตรงที่ว่าแบบอันหัวหน้าเราน่ะเป็นผู้หญิงแต่
อืม
โดย
ว่าผัวเพิ่นน่ะบ่ได้อยู่ แบบว่ามีแต่เมียหั้นนะแบบว่าผัวเพิ่นก็มาลำเล็กลำน้อยเพราะว่าเพิ่นก็ไป เบิ่งงานของเพิ่นต่างหากหั้นนะอันนี้ก็ แบบเป็นหัวหน้าผู้หญิงหั้นนะ
โดย
ว่าสิพาเดียวไปแต่เมื่อวานนะเขายาเด้อ
<chuckles> โอ้
ไปที่ไปลงในใจเด้โทรเพิ่นก็บ่ติดแต่ว่ายา
อืม เออคันโทรบ่ติดก็บ่กล้าไปแล้วเนาะ
อืม
โดย
เออ
ไปขึ้นมาเพราะว่าไปสักหน่อยรถเข้ามานี้ขี่รถน้ำคอยไปลงอยู่หันนี่เพิ่นให้มารับเอานี่ว่าบ่ได้ได้ตัว
ไปเลยบ่ เด้อนั่นแหละว่า
เอาตัวไปเลยแต่ว่า
คันซั้นแหละอันพร้อมแล้วบ่แล้วเมื่อวานนี้ลูกเข้าไปเนาะลูกคิดว่าน้องเพิ่นไปเมื่อวานนี้เพราะว่าเอาเบอร์ให้น้องเพิ่นแล้วคิดว่าเพิ่นลมกันเองหั้นนะเมื่อวานนี้เข้าไปนี่ไสน้องเพิ่นยังบ่ทันเข้ามาบ่โอ๊ยยังได้ไสว่าสิหาคนงานมาให้เอื้อยว่ะ
อืม
อ๋อยังบ่ทันมาอยู่บ่ซะว่ายังได้ว่ะ
แต่โทรติดเขาก็บ่ให้ไปแล้วลูกเอ้ย
โอ๊ย อืม
นะฮะ แม่ว่าเฮาไปหาเอาเพราะว่าคนก็มันยังบ่อายุเกษียณก็ยังบ่ทัน
เคยไป
ถึงก็บ่ทันนั่นบ่ เคยท่องเที่ยวนำหมู่หั้นนะ
อืมก็เป็นห่วงแหละเนาะ
เออก็เป็นห่วงแน่
อย่างน้อยก็ยังว่าไปกับน้องหมวยสองคนอยู่เซโน
อยู่ เออ อืมนั่นแหละไปพร้อมเจ้าแหน่
โดย ก็
ไปบ่อนส่งเฮ็ดงาน
อันนั้นอยู่ดอก ก็ยังว่าใกล้ญาติพี่น้องตัวเองอยู่เด้ว่าอยู่ในหั้น
อืม เนาะ
อืม หั้นแหละบอกเพิ่นว่า คันซั้นก็กลับบ่กลับพร้อมกันกับเขาแม่ไลว่ะ
อืม
แล้วให้เพิ่นไปส่งแล้วก็สิได้ถ่ายคงถ่ายคลิปมาก็พ่อแม่เจ้าเบิ่งก็เออ
โดย
หัวหน้าเจ้าเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> งานการเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะเออเราก็ผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่มันก็ไปอีกแบบหนึ่งเนาะมันก็โล่งใจอีกแบบใดเพราะว่าเราเบิ่งในคลิปเด้
แม่น แม่นแล้ว
ไปแล้วบ่ มา
แบก
ไปก็ พอดีแล้วว่าไปแล้วก็นอนพักอยู่พู้นตื่นมาก็ เข้างานเลย
โดย
อืม
ตื่นมื้อเช้าเข้าเวียกเข้างานเลย เด้น่ะเมื่อกับป้านี่ <laughs> แน่ <laughs> ยังซะบ่
เป็นหนัง
ก็ว่าอันน้องไผ่จะเมื่อกับเจ้าว่ะ อ่ะน้องไผ่ว่ะ
อืม
เนาะโอ
โดย
๊ย ความรู้สึกพ่อกับแม่เด้ซะ เป็นแนวใด รู้ว่าลูกสิไป
ไปเลย
<laughs> ก็ไป
เออ
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเนาะคันสิเว้าแล้วก็
แล้วก็บ่จัก หาบ่ทนก็มา
เออหาประสบการณ์หั้นแหละเนาะ
แต่บ่แม่นว่าพ่อแม่ให้ไปเขาอยากไปเองเลย
โดย
เออเอาไปนำใกล้เด้ ไกลเลยเขาก็บ่ให้ไปเด้
สิให้อีกแล้ว ลูกหล้าข้อย อ้าว
มันไปอยู่นำใกล้เฮา
หิ้วกระเป๋าเดินทาง <laughs> น้องเตี้ย
เห็นเมื่อกับแม่ไล่งัวรถ กลับคืนมา
เนื่องใจน้องเตี้ย
อาโกยลูกหลานข้อยพู้ เป็นจั่งใดเตี้ยความรู้สึกเจ้าฮะคิดฮอดพ่อกับแม่บ่ลูกแนวใด <laughs> เป็นแนวใด
แต่เอิ้นก็ไป
บอกความในใจบ่บอกความในใจพ่อกับแม่บ่ คิดฮอดบ่ซั้นหรือแนวใด เวลาเจ้าสิไปจากเพิ่นหั้นนะ โอ๊ยตายลูกหลานข้อย <laughs> โอ๊ยเนาะ อะ ใจเข้มแข็งไว้ คันไปไทยสิส่ำใดเด้เนาะย้านหาขวดโต่งน้ำตาอยู่บัดนี้ <laughs> ก็เห็นใจเนาะแบบว่าคือทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่เคยแบบว่าจากพ่อจากแม่จักเทื่อหั้นนะพี่น้องเนาะมันก็ความผูกพันเนาะเราอยู่กับพ่อกับแม่มาแต่โดนก็เวลาเราสิไปจากพ่อจากแม่มันก็ คือเว้าหั้นแหละมันก็ค้อยเนาะอีหล่ะ
โด
<laughs> เอ้าก็มีแต่ว่า คันได้ไปเนาะคันว่างานมันดีมันอยู่ได้ก็อดทน
โดย โดย
เก็บเงินตั้งใจเด้อเก็บเงิน
อยู่บ่ได้มา
<laughs> ตั้งใจเก็บเงินฝากมาให้เพิ่นจ้างเกี่ยวข้าว <laughs> ก็ใครอยู่ดอกเราอยู่บ้านเราอย่างน้อยก็เราอยู่บ่ได้เราก็มา
โดย
ก็ยังดีที่ว่ามีเอื้อยหมวยหั้นแหละเป็นหมู่กันเนาะ
โดย โดย
เออขายจะมีหมูเขาบ่เฮ็ด
โดย
น้ำขันภายแน่
แม่นล่ะมีนั่นมีนี่ก็ถามกันนอนนำกันก็คือสิบ่ปานใดดอกบัดไปแล้วก็
โดย
น้อย
บ่ได้ก็เพิ่งเห็นน้องเตี้ยไห้ครั้งแรกเด้เนาะ มาแต่เก่ามีแต่หัวยุบๆๆมาบัดนี้พาน้ำตาหลั่ง <laughs> ตั้งแต่เปิดคลิปจนท้ายคลิป <laughs> เอ้ยลูกหลานข้อย
สั่งก็ได้ตัดซ้ำ
พ่อกับแม่เด้ฝากหยังถึงลูกบ่ลูกสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนี่
ชอบหัว
ไปตามใจเขา
โดยก็มีแต่ว่าไปก็ตั้งมุกตั้งใจหั้นแหละเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ
โดย อยู่บ่ได้ก็มาลูกเอ้ย
เออแม่นเลยแหละ
<laughs> มาเกี่ยวข้าวนาเราพี่
อันแล้ว
<laughs> โดย อ่ะซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้เด้อเนาะโอ้ยังบ่ทันได้ไปอยู่กันให้น้ำตังน้ำตาบัดหิ้วกระเป๋าเดินทางนี่จักสิส่ำใดเด้อนี่สะบัว <laughs> เด้ออ่ะจั่งใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้ออีหล่าเด้ออย่างน้อยก็หนึ่งมาอายุเราก็เริ่มหลายขึ้นก็ไปหาประสบการณ์ด้วยตัวเองเนาะหาเงินหาคำส่งมาหาครอบหาครัวบัดนี้ให้พ่อให้แม่เด้อ
โดย โดย โดย
เด้ออ่ะโอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สาวมุกดาก็สิปิดไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันในคลิปหน้าสบายดีเด้
สบายด
อทั้งพ่อีทั้งแม่พร้อมเด้อโดย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นก็คือว่าหั้นแหละเนาะคนบ่เคยไปทางใดก็ออกจากพ่อจากแม่ก็คิดฮอดคิดถึงก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็มีน้ำหูน้ำตาแหน่ อ่ะจั่งใดก็ขอมกขอบใจ FC เบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อสบายดี